สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจพร้อมกับ FC เสี่ยนนท์ ทุกๆคนทุกๆท่าน <coughs> สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเมื่อคืนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง <coughs> และวันนี้จะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะพูดและเล่าให้ฟัง ก่อนจะพูดและเล่าก็เช่นเคยนะครับ ขอฝากหน่อยครับ ภาพยนตร์คายอ้อ ภาพยนตร์คายอ้อจะฉายในวันที่ 17 กรกฎาคม 68 นะครับ อย่าลืม FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน <coughs> ไปให้กำลังใจนะครับ และสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ก็รู้สึกว่าเจ้าภาพปลื้มปิติปลื้มมาก เพราะว่า FC พ่อพ่อแม่แม่ได้มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม จนวิกสีแทบแตกเมื่อคืนนี้ ถือว่าอาญะนะครับ เมื่อคืนนี้สุดยอดมาก พี่น้อง <coughs> ชาวอำเภอศรีมโหรส จังหวัดปราจีน มีการต้อนรับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มี FC พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลามอย่างมากนะครับ สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา และ <coughs> ค่ำคืนวันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทาง จะไปทำการแสดงอยู่ที่ปริมณฑล อยู่ในเขตอ้อมใหญ่ จังหวัดนครปฐม สำหรับค่ำคืนนี้อยู่ที่ตลาดอ้อมใหญ่นะครับ อย่าลืม FC ของน้องอุ๋งอิ๋งและ <coughs> FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน อยู่บริเวณใกล้เคียง เดินให้กรุณามาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะๆนะครับ แถวบริเวณตลาดอ้อมใหญ่ จังหวัดนครปฐมนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม